สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's 4 ฮะ ก็เป็นเกมที่ไม่อยากให้เล่น แต่ก็ต้องเล่น เพื่อคนดู ก็มาต่อเลยคืนที่สอง โอ้ยน่ากลัวมากตอนนี้นะฮะ โอ้ยโอ้ยดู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  ได้ยินเสียงเรียกร้อง ถ้าเกิดใครรู้วิธี เอาตัวรอดจากพวกนี้ก็บอกกันหน่อยนะครับวีกลัว เป็นเกมที่ไม่อยากเล่นนะ แต่ก็ต้องเล่น โอ้ เป็นเกมที่อยากเล่น แต่ก็ต้องเล่น เสียงอะไร แป๊บนึงนะฮะ ก็ตอนนี้ ก็มาต่อเลย มันเริ่มมากันแล้ว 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 What happened? ขอได้ช่วยด้วย เสียงเดิน ไม่ได้แดกกูหรอก ทำไมต้องมีเสียงประตูด้วยวะ เฮ้ยตี 3โดนแดกแน่เลย ตี 3กูโดนแดกแน่เลย ตี 3กูโดนแดกแน่เลย
จะว่องเลย
ตี 3กูโดนแดกแน่เลยตี 3กูโดนแดกแน่เลย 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 ตี 3กูโดนแดกแน่เลยตี 3กูโดนแดกแน่เลยตี มันมาสองข้างเลยฟ็อกซี่มาไม่ว่าตี 2เฮ้ยตี 3ตี 4ตี 5เยอะ โอ้ยน้ำตาจะไหล เฮ้ยตี 3แล้วนะเฮ้ย ตอนนี้ต้องใช้สมาธิมากเลยฮะ ก็คลิปนี้ก็จะมีถึงพาร์ท 5โอ้ย นั่นไงว่าแล้วตี 3กูโดนแดก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ ร้อนมาก บ๊ายบาย บาย